ยังยังให้พี่จับได้ไหมล่ะหรือว่า
พี่ก็ต้องท่าทาง
ให้พี่จับ
มองไม่เห็นพี่ประจักษ์นะ
เฮ้ย
หน่อยไม่เห็นไฟ
อัดวิดีโอแล้วมองไม่เห็นพี่ประจักษ์อ่ะ
เลี้ยงไม่เลี้ยงเหรอ
โอ้ยจริงๆนะเนี่ย
พร้อมยัง
ด้วยเอาไฟไปส่องหน้า
เริ่มเบิร์ดคำแรก
กลัวไฟส่องหน้าให้ไหม
กล้วยผู้หญิงอกหักชอบไปทำอะไร
แฟนคอตาย
หนีไปหนีไปไหนหนีไป
อะไร
เหล้า
บวชชี
บวชชีเออบวชชีก็บวชชี
คำที่สอง
ชอบหลอกอ่ะผีแล้วที่ไปเที่ยวที่ซัมเมอร์
อะไร
ซัมเมอร์อ่ะ มีซัมเมอร์ด้วยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผีทะเลถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพี่แหววเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่แหววเจอพี่แหววเจอ
พี่แหววพี่แหววด้วย
ลิงลิงที่พัดมา ลม
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ไม่ได้อะไรเพิ่มแสงให้พ่อใหญ่หน่อย
บุรีอะไรอะไรอร่อยไก่ไก่ย่างถูกต้อง
เออ
อ่า
เด็กนับหรือเปล่าวะ
เอาเพิ่มแสงเพิ่ม
ดำอะไร
ก็เพิ่มแสงให้นะเอามันถ่ายไม่ติดอะให้
ดำแล้วอะไรดำตับอะไรดำตับเป็ดเออ
ดำ
นี่อะไร
ตูดตูด
เออเป็ดเออ
ต่อไป
จุดเป็ดคำนี้
ไม่บัว
หมดเวลา
แล้วสักก้อน
มันไม่เก็บ
โอเค โอเค
หมดเวลาห้าคำห้าคำ
ได้มากกว่า
ได้มากกว่าพรพรได้สี่
พรได้สี่
เมื่อกี้เมื่อกี้น้องเปรี้ยวได้เท่าไหร่นะ